สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาฉลอง2ล้าน Subscribe นะคะ พาทัวร์บ้านของจัดตามสัญญานั่นเอง แต่ว่าเรามีข้อแม้กันนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่จะมีห้องบางห้องหรือว่าบางโซนในบ้านเนี่ยที่ไม่สามารถนะคะทำคลิปมาให้ทุกคนดูได้นะ ก็คือเป็นพื้นที่ของคนในครอบครัวของจัดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็จะได้ดูในเฉพาะบางส่วนที่สามารถดูได้เนาะในห้องต่างๆ หรือบางโซนที่จัดอยู่อาศัยหรือว่าใช้งานในบ้านนะคะ เอาตรงๆแล้วครบ2ล้าน Subscribe ได้เนี่ยต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามผลงานของจัดมาโดยตลอดนะ รักทุกคนมากๆเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มทัวร์บ้านของจัดกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มต้นที่หลังแรกกันเลยละกันนะคะ ซึ่งในโซนพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีบ้านอยู่ทั้งหมด3หลังเนาะ ก็คือคนในครอบครัวก็คือจะอยู่ด้วยกันหมดเลย แต่ว่าเราจะพามาดูตึกแรก ซึ่งตึกแรกตึกเนี้ยจะเป็นอาคารที่จัดนะคะ อาศัยอยู่เนาะ ก็คือ stream แล้วก็นอนนะคะ ในห้องนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นตึก2ชั้นเนาะ ด้านหน้าตัวอาคารก็จะเป็นตึกนี้เลยนะคะ ตัวอาคารด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นปะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดู จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยู่กัน2คนนะ2คนด้านล่างเนี่ยจะเป็นน้องแคปนะคะ stream อยู่ในห้องนี้นะแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นไปห้องของจัดนะคะ ก็จะเป็นทั้งห้อง stream แล้วก็ห้องนอนเนาะอันนี้นะคะเป็นห้องน้องแคปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูแล้วกันเนาะพาไปดูคร่าวๆทาดามทามทามทาฮัลโหลขออนุญาตเข้าไปหน่อย นี่ อันนี้ก็เป็นห้องที่แคปอยู่นะคะ ก็จะ stream อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นอนนะคะ นอนก็จะเป็นที่นอนอยู่ด้านล่างตรงโน้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องคร่าวๆที่แคปอยู่ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะ มีแอร์มีอะไรเรียบร้อย มีโต๊ะ มีอะไร แล้วก็ตุนสบงเสบียงกันไว้ในนี้ทำความสะอาดเองหมดเลยนะคะ เราก็ปิดประตูให้น้องก่อน ก็คือแบบแบ่งโซนให้น้องอยู่ไปเลย1ห้องต่อไปนะคะก็จะพาไปดูห้อง stream ของจัดนะคะ ก็ต้องเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะ ขึ้นบันไดไปก็หลายก้าวอยู่นะคะ ถ้าวันไหนฝนตกบอกเลยว่าบันไดเปียกแล้วมันจะลื่นมากนะคะแท้แท้ จี้ อันนี้ห้องพี่เอง ห้องแบบพยายามเก็บให้สะอาดที่สุดแล้วเท่าที่จะสะอาดได้นะคะ วันนี้เปิดหน้าต่างด้วย ปกติไม่ค่อยเปิดผ้าม่านเท่าไหร่ เวลา stream อ่ะพี่ก็จะปิดผ้าม่านตรงนี้หมดเลยเนาะให้มันมืดๆเพราะว่าพี่ก็จะเติมทรงเติมแสงเติมอะไรเข้าไปอีกนะคะ นี่ตรงนี้ อย่างเวลา stream ใช่ไหมพี่ก็จะปิดไฟเห็นไหมเห็นไฟบนห้องพี่ปะคือแบบมีหลายดวงมาก พี่ก็จะปิดไฟดวงนี้แล้วก็เปิดไฟดวงนี้ แล้วก็เปิดไฟตรงนี้เติมเข้าไปที่เราเห็นภาพนะคะ พี่บน stream สวยๆเนี่ยเพราะอย่างนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูห้องรอบๆกันดีกว่าปะเดี๋ยวก่อนเราต้องเริ่มจากการ เปิดผ้าม่านก่อนดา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  ทาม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  ฮ่า ตรงนี้นะคะจริงๆเนี่ยมันเป็นปฏิทินงานของพี่นะเพราะพี่กลัวพี่ลืมทำงานนั่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีทีวีนะคะตรงนี้ด้วยเนาะพี่เอาทีวีมาไว้อะเอาไว้แบบดูซีรีส์เนาะแล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นแบบพวกของชงของใช้อะไรที่ยังไม่ได้เก็บดีนะคะด้านล่างตรงนี้ก็จะมีโซนอาหารแมว <laughs> ปกติแมวมันมานอนด้วยใช่ไหมก็จะเทอาหารเม็ดกับน้ำไว้ให้มันเนาะตรงนั้นนะคะแล้วก็อันนี้น้ำที่พี่ตุนไว้กินนะส่วนที่นอนก็อย่างเงี้ยแหละก็ไม่ได้มีอะไรบนที่นอนพี่ส่วนใหญ่พี่จะชอบหมอนเยอะๆอ่ะไม่รู้ทำไมคือเวลามีหมอนเยอะๆอะไรเต็มๆเตียงแล้วมันรู้สึกนอนสบายมากอ่ะต่อไปเป็นโซนคอมพิวเตอร์โต๊ะคอมของพี่ อันนี้เป็นโต๊ะใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะสภาพเป็นแบบนี้เลยแบบ real ๆน้ำต้องเอาไว้ใกล้ๆมือเพราะว่าพี่ขี้เกียจลุกไปเก็บขี้เกียจลุกไปหยิบนะคะตรงนี้นะคะเห็นกล้องไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะรีโมทแอร์ก็จะเอาไว้แบบใกล้ๆกับโต๊ะคอมด้วยเนาะตรงนี้อุปกรณ์ gaming gear ที่ใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของ Corsair นะคะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ Stream Deck เนาะไมค์เป็น Elgato นะ Stream Deck Elgato หน้าจออะไรอย่างนี้หมดเลยหน้าจอนี่ตอนนี้พี่ก็ใช้ของ Dell 2 จอเนาะไว้อ่านแชทแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวนี้เหมือนพี่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนอะ Zowie มั้งไอตัวเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนส่วนไฟที่เติมอยู่ข้างบนตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟ Elgato มันจะอยู่ด้านในเห็นปะเห็นสี่เหลี่ยมข้างในไหม มันจะอยู่ตรงนั้นนะคะคร่าวๆประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็นชั้นวางของโชว์สินค้าน้องบางคนบอกว่าพี่อยากไปเข้าห้องน้ำนานกว่าไปอาบน้ำไปอาบน้ำคืออาบแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆก็อาบน้ำเสร็จแล้วคือพี่ก็ขึ้นมาทาครีมข้างบนหมดเลยคือไม่ทาที่ห้องน้ำนะไม่ทาที่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคือแบบไม่ทานะแต่ว่ามาทาที่ห้องนี้แทนนะคะมาดูด้านหลังกันต่อดีกว่ามันจะเป็นส่วนของชั้นวางของชั้นโชว์ของจริงๆมันมีลิ้นชักแห่งปริศนาที่มันอยู่ตรงนี้ด้วยน้องๆหลายคนก็แบบสงสัยว่าพี่จ๊ะเก็บอะไรไว้ข้างในนี้ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูทีละชั้นก่อนดีกว่าทีละโซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนตุ๊กตาตรงนี้ก็ของที่ได้มาจาก Freefire เอยซื้อมาเองเอยคนอื่นให้มาเอยตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น ของ Ryzen นะคะก็คือ CPU ที่เราใช้อยู่แล้วเอากล่องมาตั้งไว้เนาะใครที่กำลังจะปรับคอมใหม่นะคะหลายๆคนดูด้านหลังของพี่ได้ตรงนี้นะคะเลือกได้เลยนะคะสินค้าดีต้องไปลองใช้ เราใช้จริงๆเราก็เลยพูดได้ไงตรงนี้ก็เป็นโล่นะคะโล่ที่ทาง AMD เขาส่งมาให้แต่ว่าพี่ตั้งยากมากเลยเพราะมันเป็นโล่กระจกเห็นไหมมันเป็นโล่กระจกคือแบบส่องก็สะท้อนเห็นหน้าตัวเองอะ่ะมันก็เลยแบบตั้งยากมากสำหรับห้องพี่เพราะมันสะท้อนกับแสงไฟชั้นนี้เป็น I have CPU นะอันนี้ก็จะเห็นในกล้องเวลา stream อันนี้เป็นลำโพงที่ใช้ฟังเพลงทุกวันนี้นะคะตัวนี้เพิ่งซื้อตอนปีใหม่เป็นของขวัญให้ตัวเองเนาะปีหนึ่งก็ซื้อของทีหนึ่งพี่อะแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกของที่เราใช้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่วางหูฟังนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ได้เอามาลองใช้อยู่ก็ชอบอยู่เป็นหูฟังในตัวการ์ดจอนะคะอันนี้เป็นตัวที่ใช้อยู่ล่าสุดเลยนะอันนี้ก็เป็นแบบพวกกล่องอะไรเงี้ยก็เก็บไว้บ้านจ้าอะอย่างว่าเนาะเพราะว่าเราอะเล่น Free Fire เป็นเกมมือถือแล้วน้องๆหลายคนที่เป็นนักแข่งอะไรเอ่ยเงี้ยเขาก็ มาอยู่บ้านพี่นะคะ เวลา stream เนี่ยมันก็ต้องใช้โทรศัพท์ stream ใช่ไหมเพราะว่าเขาเล่นในโทรศัพท์พี่ก็เลยต้องหาการ์ด capture มาให้น้องๆใช้เนี่ยเยอะมาก ซึ่งตัวของพี่เนี่ยใช้เองก็จะมีที่ต่อกับกล้องเว็บแคมกล้องSony A6400 ที่อยู่หน้ากล้องหน้า stream ตรงนี้ ช่วงที่ทีมจัดอัลฟานะคะ มาแข่งที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้พาน้องไปเที่ยวในซาฟารีอยู่ ซึ่งก็มีคลิปอยู่ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นรูปที่ไปถ่ายกันกับครอบครัวพี่เนาะแล้วก็มีน้องๆอีก 4 คนก็คือยูจังนะคะโฟกี้แล้วก็บาลอสเนาะด้านบนตรงนี้โล่แสน sub แสน sub แรกบอกเลยว่าตอนนั้นโคตรดีใจมากคือ100,000 sub เป็นอะไรที่แบบทำยากมากตอนนั้น แล้วก็นี่เป็นอีกรูปหนึ่งเป็นรูปของน้องๆทีมจัดอัลฟาเหมือนกัน ถ่ายกับแม่แม่ก็อยู่ในนี้ด้วย อันนี้นะคะอูคูเลเล่พี่ก็จะมีอยู่ 2 ตัว อันนี้คือตัวแรกที่พี่ซื้อเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็เคยร้อง cover ไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนอยู่ในช่อง YouTube ก็ลองไปหาเพลง cover ที่พี่แบบเคยร้องดูนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครที่ดู stream พี่เมื่อวันก่อน พี่แบบ fail มาก พี่อยากเอาอูคูเลเล่ตั้งไว้ด้านบนตรงนี้ทุกคน ตั้งเอาไว้ตรงนี้ อ่ะ ไว้ใกล้ๆกับอ่ะไม่ใช่ ไม่ได้ไว้ตรงนี้ พี่เอาไว้ตรงนี้ ตรงรูปกรอบรูปตรงนี้นะ เสร็จแล้วทีเนี้ยพี่อยากขยับเก้าอี้ที่นั่ง stream อะตรงเนี้ย ขยับปุ๊บ เสร็จแล้วทีเนี้ยอูคูเลเล่พี่ตก ทีเนี้ยตอนนี้มันร้าวค่ะ ตอนนี้อูคูเลเล่พี่มันร้าวเห็นปะ ไม่รู้ว่ากล้องอันเนี้ยจะชัดพอจะมองเห็นไหมเห็นเส้นๆไหมคือมันร้าวแล้วพี่รู้สึกว่าเสียงมันอาจจะเพี้ยนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า พี่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเอาไปซ่อมนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ซื้อที่กรุงเทพก็น่าจะเอาไปซ่อมที่ร้านที่กรุงเทพแต่มันน่าจะส่งซ่อมได้แหละนะพี่คิดว่าคร่าวๆนะคะ ในห้องของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้เลยเย้ ต่อไปนะคะเราจะพามาดูบ้านในบ้านหลังใหญ่กันนะคะ ซึ่งอีกหลังหนึ่งเราจะไม่พาไปนะ อันนี้เป็นบ้านของคุณป้านะคะ บาง season นะคะก็จะมีน้องเนี่ยมาอยู่ด้วยนะคะที่บ้านก็คือเป็น boot camp อยู่ในบ้านของตัวจันเองเลยนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดประตูเข้าไปก่อนเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตื่นเต้นละสิ เดี๋ยวเปิดให้ดูไปเข้าไปดูข้างในกัน มันก็จะรกๆหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อยากจะจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านแต่ด้วยโควิดเนาะเขาก็แบบเราก็ไม่กล้าให้ใครเข้าบ้านเราอะเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนแรกเลยเป็นโซนห้องโถง ถ้าเกิดเดินเข้าบ้านมาปุ๊บตึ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 ๊บก็จะเจอกับห้องโถงก็จะเจอกับโซฟานะคะ นั่งตรงนู้นซึ่งของมันก็จะมีผ้าห่มหมอนนะแบบสภาพแบบใช้อยู่จริงนะคะ นอนดูทีวีกันหรือว่านอนดูแข่งกันก็จะนอนที่ตรงนี้เนาะห้องนี้เป็นห้องปริศนา เป็นห้องของพี่บิ๊กอย่างนี้ละกัน เป็นห้องของพี่บิ๊กเนาะ พี่บิ๊กก็จะทำหน้าที่นะคะ ช่วยตัดคลิปให้พี่แล้วก็พี่ลูกเต๋านะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน โต๊ะคอมนะคะ อีกโต๊ะหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบโซนมินินะ เพราะว่าใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะคะแบบเผื่อน้องใช้เรียนออนไลน์ หรือว่าอยากจะ stream ก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้ก็จะใช้โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็นของ ROG นะตรงนี้ตัวนี้นี่เคยรีวิวไปอยู่นะคะในคลิปก่อนอันนี้ว่าประมาณปีหนึ่งละโต๊ะมันก็จะรกๆนิดนึงแล้วก็ห้องต่อไปอันนี้จะเป็นโซนห้องของนักกีฬาละซึ่งอันนี้พี่เพิ่งกั้นห้องมาใหม่เนาะให้น้องได้อยู่กันเป็นโซนแบบเฉพาะเจาะจงชัดเจนเลยนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยจริงๆมันมีประตูแต่ว่าอันนี้ไม่มีใครอยู่ไงเราก็เลยเปิดประตูเพื่อที่จะถ่ายอากาศในบ้านไว้เข้ามาถึงเนี่ยโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องนอนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเตียง2ชั้นเนาะอยู่คล้ายๆกับแบบเด็กหอนะคะที่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จริงๆตรงนี้มันจะมีโต๊ะคอมอยู่1โต๊ะซึ่งเอาไว้ให้น้องเรียนออนไลน์เหมือนกันแล้วก็สามารถ stream ได้ด้วยนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้แข่งเลยนะคะสำหรับน้องๆเนาะต้องมีคอมนะคะที่จะต้องใช้เปิดกล้องนะคะในการแข่งขันโปรลีกเนาะแต่ว่าในนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าห้องนี้มันเป็นห้องแอร์อยู่ห้องเดียวด้านล่างนะคะนี่เห็นไหมแอร์ห้องเดียวอยู่ด้านล่างบางวันที่มันร้อนมากๆน้องก็จะนอนกันในห้องนี้ด้วยกัน4คนเลยนะคะด้านหลังนี้ก็จะมีคอมอีก1เครื่องเนาะเอาไว้ให้ใช้จริงๆตรงนี้ก็เป็นโซนคอมอีก1เครื่องแต่ว่าคอมเครื่องนี้เหมือนจะย้ายจะไม่แน่ใจว่าย้ายไปไหนนะอย่างว่าคอมที่บ้านมันมีหลายเครื่องอะน้องมี4คนจะก็ต้องหาคอมมาให้น้องใช้ทั้ง4คนนะทุกคนนึกออกไหมอันนี้ก็จะเป็นคอมอีกเครื่องหนึ่งนะคะที่ใช้ในห้องนี้เนาะต่อไปนะคะหลังจากที่พาทัวร์ห้องตรงนี้เสร็จไปแล้วมันจะมีโซนลึกลับอยู่อีกหนึ่งโซนก็คือบันไดข้างหลังตรงนี้นะคะพี่จะไม่พาทุกคนขึ้นไปชั้น2นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ safe zone นะคะของคนในบ้านอันนี้ต้องขอโทษจริงๆแต่นี้พี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ต้องขึ้นบันไดตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปเข้าห้องน้ำข้างบนอันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงไปเข้าห้องน้ำนานมากอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องของพี่ลูกเต๋ากันนะคะซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นห้องให้ลูกเต๋าเลยหนึ่งห้องเพราะลูกเต๋าไม่สามารถใช้ห้องร่วมกับพี่ได้เพราะลูกเต๋าเสียงดังพี่ก็เสียงดังลูกเต๋าก็เสียงดังอันนี้เปิดเข้าไปก่อนตืดๆๆๆลูกเต๋ายังไม่ตื่น เปิดไฟ เมื่อก่อนพี่นอนอยู่ในห้องนี้นะคะห้องแค่นี้ห้องเล็กๆตรงนี้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเตียงพี่มันเป็นเตียง6ฟุตอันใหญ่เนาะก็เลยย้ายไปอยู่ข้างบนพอเดินเข้ามาตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนเก็บของทั่วไปแล้วก็มีกล่องรองเท้าพี่ลืมเอารองเท้าใส่จะโดนดุไหมเนี่ย ลืมเอารองเท้าใส่กล่องจะโดนดุหรือเปล่าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะของพี่แล้วก็ของคนในบ้านเนาะแล้วก็ไม่ต้องหาว่านะรองเท้าไม่ได้แพงมากอะไรหรอกรองเท้าผ้าใบทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่พี่บอกเนาะนี่อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านที่เราเปิดให้ดูนี่ห้องลูกเต๋าต่อไปเป็นโซนครัวค่ะทุกคนก็จะรกถึงรกถึงรกถึงขั้นรกมากพื้นที่ใช้งานจริงอะทุกคนมันจะไปสะอาดได้ยังไงล่ะเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านโซนครัวอันนี้คือโซนทำกับข้าวจริงๆเนี่ยจะออกมาทำกันข้างนอกอันนี้เป็นส่วนของตู้แช่พี่ตุนของฟีดไว้ในนี้หมดพวกมงพวกหมูพวกอะไรเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยจริงๆเดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย 3ก็จะมีแม่บ้านมาล้างจานให้นะคะ โอ้โหตรงนี้เปียกไม่น่าเดินมาทางนี้เลยต้นมะกรูดมะกรูดมะกรูดบ่อน้ำอันนี้เป็นบ้านคนบักเก่าเนาะคนเชียงใหม่คนบักเก่ามันก็จะมีบ่อนงบ่อน้ำด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่สนามหญ้านะคะเล็กๆเนาะเอาไว้ให้หมาเดินเล่นนะคะแล้วก็เอาไว้ให้คนนั่งปาร์ตี้กันเวลาปาร์ตี้กันปีใหม่หรือว่าอยากจะกินหมูกระทะพี่ก็จะยกโต๊ะมานั่งกินกันตรงสนามหญ้าตรงนี้นะคะหลังบ้านตรงนี้ก็มีมินิตู้เย็นอีกหนึ่งอันเหมือนกันเอาไว้เก็บของที่แบบกลิ่นแรงนะกลิ่นแรงๆ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้านหลังตรงนี้เอาไว้ให้ซักนั่นเองห้องน้ำที่พี่ใช้จะมีอยู่2ห้องห้องด้านล่างพี่จะมาใช้หลังบ้านสุดตรงนี้เลยคือมันไกลมากถ้าเกิดเราเทียบจากตรงที่เราปีนต้นมะม่วงตรงนั้นนะคะเดินลงมามันไกลมากห้องน้ำอยู่ตรงนี้1ห้อง แล้วก็จริงๆอีกห้องนึงก็คือมันจะอยู่ข้างบนห้องนี้ ห้องนี้ให้ดู ห้องด้านบนตรงนี้ แต่ว่าไม่พาขึ้นไปนะคะให้ไปดูไม่ได้จริงๆ อ่ะต่อมาจะเป็น part ในส่วนของ Q&A นะคะที่เปิดให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะถามเกี่ยวกับพี่ได้เนาะซึ่งปกติแล้ว Q&A เนี่ยพี่จะทำปีละครั้งนะปีละครั้งอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษนะคะฉลองครบ2ล้าน sub นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูคำถามกันคำถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่ทั้งใน Fanpage นะคะแล้วก็ในชุมชน YouTube เนี่ยถามกันเข้ามาเนาะส่วนใหญ่คำถามก็จะถามมาคล้ายๆกันนะคะงั้นพี่จะตอบแบบรวมๆเลยละกันเนาะมาเริ่มต้นกันเลยละกันค่ะทุกคนคำถามแรกๆ <laughs> อันนี้เอาเป็นสรุปเลยนะเพราะว่าจริงๆถามมาเอาตรงรวมๆสองที่เนี่ยก็ประมาณ600ประมาณ500 600กว่าคำถามนะคะกว่าคอมเมนต์เนาะอย่างแรกเลยพี่จัดอายุเท่าไหร่อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆตอนนี้นะคะพี่อายุ 29 ปีนะคะแล้วก็ปลายปีนี้พี่จะ 30 แล้วนะคะจะขึ้นเลข 3 แล้วไม่ต้องตกใจนะคะพี่ก็อาจจะเป็นพี่เป็นเจ้หรืออาจจะเป็นป้าของหลายๆคนอันนี้พี่ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าน้องๆบางคนแบบก็อายุน้อยกว่าพี่ไปหลายปีอยู่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกพี่ว่าม้าน้องๆส่วนใหญ่ที่ดูใน stream เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเรียกพี่ว่าม้านะคะหรือว่าเจ๊จัดเจ๊อะไรเงี้ยเจ๊พวกนี้มากกว่าเนาะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งอันนี้เราจะยังไม่เข้าคำถาม Freefire นะคำถาม Freefire เดี๋ยวเราไว้ท้ายๆละกันเนาะพี่จัดเคยหมดเงินกับการทำอะไรมากที่สุดในชีวิตพี่ตอนนี้นะคะหมดเงินกับการทำเอาแค่หนึ่งอย่างนะถ้าสมมติว่าจ่ายแค่หนึ่งอย่างโป้งแพงที่สุดนะหน้าอก ซึ่งตอนประมาณปีหน้าอกพี่ไม่แน่ใจว่าปีกว่าๆหรือ2ปีแล้วนะหน้าอกพี่อะหน้าอกพี่เนี่ยทำไปหมดประมาณแสนกว่าๆนะคะรวมเบ็ดเตล็ดแล้วจริงๆค่าทำมันประมาณ 90,000 กว่าๆแต่ว่ารวมค่ายาค่าอุปกรณ์ที่ต้องดูแลตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณแสนนิดๆซึ่งเป็นเงินก้อนแรกที่ใช้แล้วแบบเยอะที่สุดในชีวิตศัลยกรรมที่พี่เคยทำอ่ะอย่างแรกเลยจมูกคือสิ่งแรกที่พี่ทำอันนี้เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งอยู่นะคะแล้วก็อันที่สองคือปากพี่ตัดปากกระจับด้านบนนะหลายๆคนดูพี่ถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นปากของพี่อยู่ นะคะ แล้วก็อย่างที่3ก็คือหน้าอก แล้วก็จะมีคำถามต่อมาที่ถามอีกว่าพี่อยากทำศัลยกรรมอะไรเพิ่มคำถามนี้ถามว่าพี่อยากทำอะไรเพิ่ม ตอนนี้พี่อยากโมทั้งหน้าค่ะ ถ้าพี่มีโอกาสได้ไปเกาหลีพี่จะโมทั้งหน้าเลยทำหน้าใหม่เหมือนเกิดใหม่เหมือนตายเกิดใหม่อยากได้หน้าใหม่ แต่ถามว่าอยากได้หน้าใหม่ขนาดนั้นไหมก็ไม่ พี่ก็น่าจะแค่ดูแลตัวเองให้ไม่ดูมีอายุเยอะก็พออยากดูเด็ก อยากดูอะไรเงี้ยให้มันแบบใกล้ชิดกับน้องๆได้มากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เพราะความคิดพี่อ่ะพี่คิดว่าถ้าเกิดพี่อ่ะดู มีอายุขึ้นมา น้องๆหลายคนอาจจะเข้าถึงพี่ได้ยากขึ้น อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนคุยกับคุณป้าเหมือนคุยกับผู้ใหญ่เงี้ยแล้วแบบบางทีบางเรื่องอยากจะคุยด้วยเงี้ยมันอาจจะไม่กล้าคุยด้วยอะไรแต่จริงๆนะพี่คุยด้วยได้ทุกเรื่องนะเข้ามาคุยใน stream ได้นะคะถ้าอ่านคอมเมนต์ทันหรือว่าเห็นคอมเมนต์พอดีพี่ก็จะตอบส่วนใหญ่จะตอบเกือบทุกคอมเมนต์นอกจากว่าอันนี้พี่ stream ต่างทางมันอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆเรารู้ใช่ไหมคนที่รู้ก็จะรู้คนที่ไม่รู้ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆเรียนรู้จากตัวพี่ไปก็ได้เนาะคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามก็คือพี่มีแฟนหรือยังนะคะทำตัวโสดมากทำตัวแบบไม่มีแฟนไม่เปิดตัวแฟนสักทีพี่มีแฟนแล้วทุกคนพี่มีแฟนแล้วแฟนของพี่ก็คบกันมาปีนี้ก็น่าจะปีที่10แล้วค่ะประมาณ10ปีนะเพราะว่าพี่ก็ตอนแรกก็นับวันนับเดือนนับปีอยู่นะว่าคบกันมาเท่าไหร่เนาะตามสไตล์เด็กๆนะแต่พออยู่กันไปด้วยนานๆไม่ได้นับแล้วอ่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้พี่จะนับกันไปทำไมว่าคบกันมากี่ปีกี่ปีพอครบรอบวันที่คบกันรู้จักกันก็จริงก็เลทตลอดเพราะว่าติดงานกันทั้งคู่นะคะพี่กับแฟนก็จะอยู่ด้วยกันแบบคล้ายๆเหมือนตอนแรกๆก็เหมือนแฟนกันเนี่ยแหละเหมือนแฟนกันเพราะแกงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งปกติทั่วไปทุกวันนี้ก็อยู่เป็นแฟนกันเหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราทั้งคู่โตแล้วก็เลยจุดที่โฟกัสอ่ะมันเลยจะไม่เหมือนตอนเด็กๆตอนเด็กๆเราแค่โฟกัสว่าแบบเราจะเป็นแฟนกันรักกันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราโฟกัสไปที่อนาคตของพวกเราอนาคตของพี่กับแฟนอนาคตของลูกที่อาจจะเกิดมาในอนาคตพี่จะมีลูกหรือเปล่าในอนาคตแต่ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแต่ด้วยหน้าที่การงานหลายๆอย่างสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างมันทำให้พี่ยังไม่กล้าที่จะมีลูกก็คือตามที่เขาเคยพูดกันนั่นแหละว่ามีลูกเมื่อพร้อมมีแม่เมื่อพร้อมมีพ่อเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีก็ดูแลได้แต่พี่แค่อยากจะวางอนาคตของลูกอะให้แบบไม่อยากให้ลูกลำบากซึ่งตรงนี้ก็ต้องพยายามกันต่อไปอีกสำหรับพี่กับแฟนนะอันนี้คือเรื่องของพี่กับแฟนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องๆอยากให้พี่ทำมากเลยคือการเปิดตัวแฟนอันนี้พี่บอกก่อนเลยนะว่าพี่อะตัวพี่เองก็อยากเปิดตัวแฟนเหมือนกันแต่ว่าตัวของแฟนพี่เองเนี่ยเขาไม่สบายใจที่จะเปิดตัวให้หลายๆคนรู้จักก็คือเขาไม่ได้อยากดังอะเขาไม่ได้อยากดังเขาไม่ได้อยากเป็นที่รู้จักเขาอยากจะอยู่แค่แบบแค่ครอบครัวกับเพื่อนแค่นั้น นะคะอยากจะทำงานอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือ support พี่ในตรงนี้มากกว่าก็เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรอันนี้พี่ก็คุยกับแฟนนะว่าถ้าเกิดเธอพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยเปิดตัวก็ได้เราอาจจะเปิดตัวตอนแต่งงานเลยก็ได้หรือตอนที่แบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็ได้ซึ่งถ้ามีลูกแล้วก็ต้องเปิดตัวพ่อป่าวะไม่งั้นลูกไม่มีพ่อไม่ได้นะใช่ไหมใช่ไหม อ่ะเรื่องแฟนจบไปอันนี้เป็นเกี่ยวกับพี่นะคะข้อมูลพื้นฐานของพี่พี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเคยอยู่กรุงเทพเคยย้ายบ้านไหมเคยย้ายบ้านเคยไปอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ได้ไม่ถึงปีสถานการณ์โควิดก็เลยกลับมาอยู่เชียงใหม่เหมือนเดิมตอนนี้พี่ลงหลักปักฐานอยู่เชียงใหม่เลยนะคะก็เพิ่งจะต่อเติมบ้านที่เพิ่งรีวิวไปให้ดูเนาะอยู่เชียงใหม่เป็นหลักๆเลยทำไมถึงมาเป็นสตรีมเมอร์ทำไมถึงมาเป็นยูทูบเบอร์เอาตรงๆพี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะเป็นนะอันนี้เคยคุยกันใน Q&A รอบก่อนๆแล้วเคยนั่งคุยกันใน stream แล้วหรือว่าอะไรแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินอาจจะยังไม่เคยได้ฟังแต่ว่าได้มาดูคลิปนี้พี่เนี่ยเริ่มต้นเลยจากแรกๆเลยเนี่ยพี่เป็นเด็กเล่นเกมธรรมดาทั่วไปอันนี้มันจะเข้ากับเรื่องแข่งเกมด้วยนะพี่เล่นแล้วพี่ก็แข่งเกมพี่ก็เริ่มหารายได้จากเกมตั้งแต่ตรงนั้นเลยตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุ15 16 17 18 19 20เป็นต้นมาแต่ว่าเกมที่พี่เล่นเนี่ยมันก็ผลัดเปลี่ยนตามยุคตามสมัยตามเทรนด์ในสมัยนั้นๆนึกออกปะสมัยก่อนก็มีแข่งออดิชั่นแข่งเกมนู้นแข่งเกมพี่ก็ไปแข่งหมดแข่งตามร้านเกมก็ไปแข่งหมดมีงานอะไรก็ไปแข่งแข่งแข่งชนะบ้างแพ้บ้างเน้นเข้าร่วมได้รางวัลก็ถือว่าเป็นกำไรถ้าไม่ได้รางวัลก็ถือว่าเสมอตัวเก็บประสบการณ์แล้วก็จนมาที่ประกอบคอมนะคะที่รู้สึกว่าสเปคก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรตอนนั้นพี่เล่นเกมยิงปืนเกมนึงเป็นแนว Battle Royale เหมือนกันพี่จะไม่พูดชื่อเกมนะพี่คิดว่าพวกแกรู้กันอยู่แล้วนะคะตอนนั้นเกมนั้นมันจะเป็นเกมคอมใช้สเปคแรงอยู่พอสมควรพี่ไปทำคอมมาด้วยความที่ว่าคอมแรงเฮ้ยเราจะใช้แค่เล่นเกมอย่างเดียวอ่ะมันไม่คุ้มสำหรับพี่คือทุกๆเวลามันมีค่ามันเป็นมูลค่านึกออกไหมเวลามันเป็นสิ่งที่ใช้ไปแล้วไม่สามารถเก็บกลับคืนมาได้นึกออกปะฉะนั้นแล้วเมื่อเวลาผ่านไปมันเป็นมูลค่าที่เราเสียไป อย่างสมมติว่าเราทำงาน1ชั่วโมงได้100บาท1ชั่วโมงที่เรานั่งเล่นเกมเฉยๆแทนที่เราจะได้เงิน100บาทแต่เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นพี่เริ่ม stream ดีกว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเริ่มแรกที่พี่ stream อ่ะพี่ก็เปิด stream ให้เพื่อนดูกันเฉยๆแค่กลุ่มกันเองเนี่ยดูเล่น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 แล้วด้วยความที่ว่าพี่เป็นคนเล่นเกมหนักถ้าพี่เล่นแล้วพี่ติดมากๆพี่ชอบมากๆพี่ก็จะเล่นทั้งวันทั้งคืนซึ่งช่วงนั้นอ่ะพี่เล่นแบบวันหนึ่งวันละ10กว่าชั่วโมงอ่ะเกือบบางวันก็20ชั่วโมงอ่ะเล่นแบบติดมากแล้วด้วยความที่ว่าพี่เป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวเองอ่ะฉันเล่นเกมนี้ไม่เก่งฉันไม่เก่งแต่ฉันอยากจะเก่งแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นเกมไม่ได้มีพรสวรรค์ในการเล่นเกมขนาดนั้นสำหรับคนที่ไม่มีพรสวรรค์อันนี้ฝากถึงน้องๆด้วยนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองเล่นเกมไม่เก่งหรืออะไรแต่ว่าอยากจะเก่งเหมือนคนอื่นเขาเรามีอีกหนึ่งวิธีค่ะเราใช้ปริมาณเข้าทุบเราฝึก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 เราเล่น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 ฝึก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 เข้าไปเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆให้กล้ามเนื้อมันจดจำให้มันจำว่าเนี่ยอย่างสมมุติจะลากหัวใช่ไหมเล่นเล่นเล่นนิ้วเรามันจะจดจำเองว่า ต้องลงน้ำหนักประมาณเท่าไหร่มันถึงจะขึ้นหัว อันนี้สำหรับน้องๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจเพราะว่าทำได้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจพี่ก็เลยจะบอกว่าให้เริ่มต้นอย่างแรกเนี่ยสำหรับคนที่อยากเก่งไปดูคนเก่งเล่นไปดู trick วิธีการเล่นหลายๆคนเขาก็ใจดีเขาก็แนะนำนะคะส่วนของพี่เล่นในคอมเป็นหลักนะสำหรับเกม Free Fire ฉะนั้นแล้วไม่ต้องมาขอเปิดดูตั้งค่าเพราะสุดท้ายแล้วมันแล้วแต่ความถนัดของคนอยู่ดีถ้าเกิดเป็นในคอมแต่ถ้าในมือถือพี่ไม่มีคำแนะนำนะพี่แนะนำให้ไปดู pro player ที่เราชื่นชอบนะคะตามสไตล์เราอย่างน้องชอบเล่นปืนชาร์จเป็นสาย attacker อะไรเงี้ยก็ไปดูนักแข่ง Pro League ที่เขาเก่งๆเล่นปืนชาร์จกันให้ไปดูตามคนตามคนนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างเกม Free Fire อ่ะอันนี้พวกเราส่วนใหญ่เป็นเกม Free Fire ใช่ไหมอย่างเกม Free Fire อ่ะนักแข่งแต่ละคนอ่ะก็จะมีสไตล์การเล่นที่ตัวเองถนัดไม่งั้นมันไม่มีตำแหน่งออกมาหรอกว่า Attacker นะเป็น Sniper นะเป็นตัว Supporter นะเป็น In Game Leader นะ In Game Leader ก็คือคนสั่งแผนคนสั่งเกมคนสั่งให้เพื่อนว่าเนี่ยจะต้องไปเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไงยังไงในสถานการณ์จริงหน้างานที่ไม่ใช่โค้ชก็คือเหมือนเป็นคนที่กระจายคำสั่งของโค้ชให้กับเพื่อนไปเล่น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 อีกทีนึง อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของ in game leader นะคะ อันนี้พี่บอกก่อนเลยนะสำหรับน้องๆหลายๆคนนะใครที่แบบว่าเป็นตัวชาร์จนะ ไม่เหมาะแก่การเป็น in game leader มาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนที่จะเป็น in game leader อ่ะจะต้องมองเห็นมุมกว้างๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัว supporter หรือว่าเป็น sniper นะคะที่เป็น in game leader ส่วนตัวชาร์จนี่ก็เล่นเล่นเล่นยิงยิงไป อันนี้ก็แล้วแต่การฝึกของแต่ละคนนะ เราไปไกลละถึงเกม Free Fire แต่เดี๋ยวกลับวกกลับมาก่อนเรื่อง YouTube แล้วก็ stream พี่ stream มาหลายแพลตฟอร์มมากนะคะ ตอนนี้พี่ก็น่าจะ stream หลักๆ เป็นใน Fanpage กับใน YouTube นะ แล้วก็ส่วนเกม GTA นะคะ พี่ก็น่าจะเป็น stream ช่องรองของพี่นะคะ JMRP ช่องนั้นน่ะจะเอาไว้ stream GTA โดยเฉพาะเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกลัวลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะกลัวลิขสิทธิ์กลัวช่องเนี้ยมันปลิวพี่ก็เลยเดี๋ยวไป stream ช่องนั้น ใครที่อยากดู GTA นะคะ ดูได้ 2 ช่องทางก็คือในช่อง YouTube JMRP กับใน Twitch นะคะ ช่อง JASMINNIiIZ นั่นเองเนาะแต่สำหรับ Free Fire เนี่ยก็ดูได้ 2 ช่องทางเหมือนเดิมนะ ใน Fanpage Jasminniiiz Channel แล้วก็ YouTube Jasminniiiz Channel นะคะกิจกรรมเราก็มีเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกวันเสาร์สร้างห้องวันอาทิตย์ test clan แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยตารางกิจกรรมของพี่อาจจะรวนนิดหน่อยนะซีซั่นนี้เพิ่งดัน Grand ไปวันแรกอาจจะ fail ไปเพราะว่าซีซั่นก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้เตรียมตัวมานะคะ ไม่ได้ศึกษาระบบอะไรมาเนาะแต่เดี๋ยวซีซั่นนี้จะค่อยๆดัน Grand ไป แต่ว่านี้บอกก่อนนะซีซั่นนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะ Grand ได้ทันหรือเปล่า ตามเขาทันหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เดือนพฤษภาคมวันที่ 11 นะคะ ไปประมาณสัปดาห์หรืออาจจะ 2 สัปดาห์ พี่จะต้องบินไปเวียดนามเพื่อที่จะไปแข่งซีเกม แต่ตัวพี่เองไม่ได้แข่งนะ แต่พี่พาน้องๆทีม Just Perry นะคะก็คือนำทีมโดยพี่เคนเนาะไปแข่งจริงๆก็น่าจะดูแลในส่วนของทีมฟอสไซไปด้วยนะคะเพราะว่าก็อย่างว่าเนาะไปในนามทีมไทยเราแบกชื่อประเทศไทยไปเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันก็ต้องช่วยกันพี่ก็จะต้องไปดูแลน้องๆนะคะที่ไปแข่งซีเกมด้วยนะซึ่งอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตามเชียร์กันด้วยจริงๆมันมีคำถามมาถามเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาทีมโปรลีกไปลงจริงๆมันเป็นกติกาที่เขาแจ้งมาค่ะสำหรับประเทศไทยเนาะว่าเขาไม่ให้ทีมโปรลีกลงนะอันนี้อาจจะเป็นข้อขุ่นข้องหมองใจของหลายๆคนนะคะก็ถ้าเกิดใครที่ตามแข่งมาโดยตลอดเขาก็จะ get เขาก็จะเข้าใจแต่ใครที่แบบไม่ได้ดูหรือว่าดูผ่านๆหรือว่าติดตามผ่านๆดูเผินๆก็อาจจะไม่รู้นะคะอันนี้ก็ถือว่าที่แจ้งข่าวให้ละกันจริงๆน้องๆที่คัดไปตรงนี้ก็คัดมาจาก 4,000 กว่าทีมเหมือนกันเขาก็เก่งเหมือนกันจนมาได้ถึงขนาดนี้จริงๆอ่ะทีมแรกที่ได้ไปคือทีมจัด NGU ได้อันดับ1แต่ว่าด้วยความที่ว่าน้องอายุไม่ถึงก็เลยไม่ได้ไปนะคะก็เลยตกเป็นอันดับ2แล้วก็อันดับ3ซึ่งณตอนนั้นอ่ะทีมพี่อ่ะจัด NGU ได้อันดับที่1ทีม Foresight ได้อันดับที่2แล้วก็จัดแฮร์รี่ได้อันดับที่3ก็เลยกลายเป็นว่า2อันดับ2กับอันดับ3ได้ไปแทนซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกันอย่างหนักเหมือนกันนะเอาตรงๆเป็นรายการที่กดดันที่สุดของพี่ตั้งแต่ที่พี่เคยทั้งลงแข่งมาหรือว่า support น้องๆมาเพราะว่าด้วยความที่ว่าซีเกมเราแบกชื่อประเทศไทยไปความคาดหวังมันจะสูงเพราะว่ามันเป็นตัวแทนประเทศไทยมันไม่ใช่ตัวแทนโปรเจกต์ตัวแทนทีมหรือว่าตัวแทนอะไรแล้วอย่างโปรลีกอะเราก็เป็นแค่ตัวแทนทีมไปแข่งในโปรลีกซึ่งแข่งกันแค่ในประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบมันกดดันมากมันก็ feel ประมาณเหมือนตัวแทนโปรลีกของเราเนี่ยแหละที่ได้ที่1ที่2ไปแข่ง World Series คือมันกดดันจริงๆอันนี้พี่ก็เลยอยากจะขอให้น้องๆทุกคนนะคะถึงแม้ว่าในเวลาไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมี toxic chat หรือว่าคนที่แบบชอบด่าไม่รู้เป็นอะไรต้องชอบด่าคนไทยด้วยกันเองอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะแทนที่จะให้กำลังใจแต่ด่าคนไทยกันเองนี่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่พี่อยากให้น้องๆที่ติดตามพี่ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะเราอาจจะเป็นคนจำนวนน้อยหรือจำนวนหนึ่งที่ให้กำลังใจนักกีฬาตรงนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญมากน้องคือจุดจุดหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จเขาจะได้ผลงานออกมาดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะบางทีแบบเล่นจบไปหนึ่งเกมอุ้ยมาเปิดดูแข่งอยากจะดูว่าคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างแต่แบบมาเจอคอมเมนต์ด่าบางทีมันก็บั่นทอนจิตใจฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะรายการไหนๆก็ช่างอันเนี้ยพี่อยากจะสอนน้องๆว่าอยากให้น้องๆอ่ะให้กำลังใจทุกทีมถ้าสมมติเราไม่ชอบทีมอีกทีมนึงอ่ะไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องด่าเราให้กำลังใจแค่ทีมที่เรารักที่เราเชียร์ก็พอส่วนเรื่องต่างๆในเกม Freefire เติมเงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ในเกม Freefire นี้พี่บอกไม่ได้จริงๆเล่นมา3ปีพี่ไม่เคยนับเลยว่าเติมไปเท่าไหร่พูดเลยนะไม่เคยนับเลยว่าเติมมาเท่าไหร่ถ้าจะให้ไปนับย้อนหลัง3ปีก็นับไม่ได้อยู่ดีมันเยอะนะคะมันเยอะพอสมควรแต่ถ้าตีมูลค่าพี่ว่าน่าจะเกิน6หลักน่าจะ6หลักแต่6หลักเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่น่าจะถึง7นะคิดว่าไม่น่าจะถึง7เพราะว่าพี่เติมทีก็อาจจะ1,000 2,000 3,000อาจจะมีที่เติมให้น้องบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น แล้วก็อีกคำถามหนึ่งอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ จากน้องรัชดาพรเนาะเส้นทางการแข่งเกมของพี่จัสมินคืออะไรและพี่มีความฝันอยากจะทำมากกว่านี้ไหมถามว่าพี่มีความฝันอยากจะทำมากกว่านี้ไหมมีเส้นทางการแข่งเกมของพี่จัสมินคืออะไรตอนนี้ตัวพี่เองด้วยความที่ว่าพี่อายุเยอะแล้วนะคะตัวพี่เองอาจจะไม่ได้ลงแข่งเองแต่ว่าจะเป็นการผลักดันวงการ e-sport นะคะในเกมที่พี่ชื่นชอบในเกมที่พี่เล่นเนี่ยให้ไปต่อไปข้างหน้าอาจจะเป็นการช่วยเหลือน้องๆอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะตอนเด็กๆอ่ะพี่เข้าใจนะเว้ยพี่เข้าใจเด็กนะว่าเก่งอ่ะมีโอกาสได้แข่งแต่ไม่มีคนสนับสนุนพี่ก็เลยจะเป็นส่วนนั้นที่สนับสนุนน้องนะคะแต่นี่บอกก่อนว่าไม่ได้สนับสนุนทุกคนนะไม่งั้นพี่ตายเพราะพี่ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนึกออกไหมมันก็เลยเป็นสิ่งที่น้องถามมาต่อว่าพี่มีความฝันที่อยากจะทำมากกว่านี้ไหมพี่มีความฝันอยากจะทำมากกว่านี้พี่อยากทำให้พี่อยากจะเป็นสังกัดหนึ่งอนาคตนะคะอยากจะเป็นสังกัดไม่ได้เป็นแค่โปรเจกต์อย่างตรงนี้เนาะอยากจะเป็นสังกัดหนึ่งใหญ่ๆเป็นทีมสโมสรใหญ่ๆที่มีทีมแข่งหลายๆทีมมีน้องๆนักกีฬาหลายๆทีม run วงการอยู่ในวงการ Pro League ในเกมนั้นๆเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นได้ support นักกีฬา e-sport ให้เป็นนักกีฬาที่แบบเป็นนักกีฬาที่มีเงินเดือนมีอาชีพมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นอาชีพที่มันจริงจังจนสังคมยอมรับผู้ใหญ่ยอมรับมากขึ้นอันนี้นะแต่ตอนนี้พี่ติดอยู่อย่างเดียวพี่ไม่มีตังค์ <laughs> พี่ไม่มีตังค์พี่ไม่ได้มีตังค์แบบให้เยอะขนาดนั้นนึกออกไหมตอนนี้พี่ก็เลยให้ในส่วนที่พี่ช่วยได้ก็ฝากติดตามพี่ด้วยละกันนะคะ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะอันนี้บอกเลยว่าจากใจจริงๆคือแบบขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าการที่จะมาถึง2ล้านซับตรงนี้ได้อะมันไม่ได้ง่ายนะคะก็คือพี่ก็มีกำลังใจจากเราทุกคนเนี่ยแหละนะคะที่ให้กำลังใจพี่มาโดยตลอดพี่อาจจะชอบแทนตัวเองด้วยหนูคำว่าหนูเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่อะพี่จะพูดแบบพี่เลยนะมาถึงจุดนี้ได้อะเพราะว่าทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนติดตามหนูทุกคนชอบหนูทุกคนรักหนูทุกคนก็เลยช่วยเหลือหนูในตรงนี้อันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็หลังจากนี้ไม่ว่าหนูจะทำอะไรหนูก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นแรงผลักดันให้หนูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูได้ทำต่อไปหนูจะได้แบบทำให้มันสำเร็จในสิ่งที่อยากจะให้มันสำเร็จ ในส่วนตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณจริงๆจากใจจุ๊บๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ